มีด่วนพรุ่งนี้ 2 ชุดนะครับ เป็นชุดตัวนี้เป็น 6 HA นะครับ ลูกค้าไปใส่รถดิน อันนี้ก็เป็น HX 50 เหมือนกัน เก่านอก สวยอยู่ อันนี้ล้างแล้วนะ พร้อมใช้นะครับ ล้างไส้ล้างอะไรหมดแล้ว สวยพร้อมใช้ตัวนี้ โครงลัมเบอร์ 60 ครับ ใส่รถดิน 6 HA 210 ตัวนี้ใช้เขาหล่อ เขาหล่อตัวนี้ใช้ตัวเดียวกับ 6 SD นะครับ 6 SD 207 ใช้ตัวเดียวกัน 6 SA 6 SD นะครับ ชุดนี้ก็ไม่ถึง 20,000 ไม่มีอินเตอร์นะครับ อีกชุดหนึ่งอันนี้เป็นตรงรุ่นของM9540 นะครับ TD04H ตัวนี้ตรงรุ่นไม่ต้องแปลงเลยนะครับ 04H เข้าท่อไอเสียอะไรที่เดิมหมดนะ มีชุดประเก็นมีอะไรไปให้นะครับ อันนี้เป็นใบหน้า billet นะ อันเนี้ย ชุดนี้อัพใหม่นะครับ เป็นใบหน้า billet เลย คือของแท้เดิมของรุ่น M9540 นะจะเป็นใบธรรมดานะครับ แต่พออัพมาเป็นตัวเนี้ยก็คือตรงรุ่นเหมือนกันนะ แต่ว่าตัวใบหน้าตัวเนี้ยเป็นใบ billet เราอัพเป็นใบ billet ให้ไปเลยนะครับ ก็อันนี้ไม่แพงไม่ถึงหมื่น แต่ถ้าเบิกศูนย์ก็หลายบาทอยู่นะครับ ก็มีให้เลือกชมนะครับ สนใจก็สอบถามได้ที่ Facebook ก็ได้ครับ แชทมาก็ได้นะครับไพศาล จันทร์เจริญเป็นภาษาไทยนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็คอยสอบถามตลอดนะครับ ก็พยายามจะอัพคลิปให้เรื่อยๆเนาะว่ามีอะไรมาอัปเดตให้ดูบ้างนะครับ สนใจตรงไหนก็สอบถามหรืออยากให้ทำคลิปอะไรเพิ่มเติมก็ได้ครับผมแจ้งมาได้เลย สวัสดีครับ